โอเคครับ วันนี้มาอยู่กับผม Sickadew ฮามอยนะวันนี้มาอยู่กับผมในประเทศ DORAMI IMPACT วันนี้ผมมาอยู่กับ Mta นะ วันนี้ไม่ได้เล่นแซม โอ้ประเทศเนี้ยผมเห็นแม่งรีวิวแม่งโคตรเฟี้ยวเป็นประเทศยิงกันนะ สำหรับใครที่มีเพื่อนนะ พาเพื่อนเข้ามายิงกันในนี้ได้เลย รถประเทศนี้ก็มีโคตรเยอะ นี่ดูดูดูเมติมวอล มีรถเวฟด้วยเหี้ยโอ้ยมีรถดีม อันนี้รถอะไรวะ นี่ ดูดิมีรถโคตรเยอะ เฮียเข้ามาขับรถเล่นก็ได้เนี่ย ประเทศเนี้ย กูโคตรชอบอะที่แม่งสุดจริง ดูดูดู มียันรถไถนามึงดูดิ คนทุกคนดูดิS1000ก็มีแท็กซี่รถบรรทุกโง่ๆเชียรถอะไรวะเนี่ยรถอาสา โคตรรั่ว รถตู้ อันนี้รถอะไรวะไม่รู้เหมือนกันรถอะไรก็ไม่รู้ครับ รถแท็กซี่คันรถฟอร์จูเนอร์รถโอ้บิ๊กฟุต อะไรอ่ะมอไซค์ ฟอร์เรนเจอร์แรปเตอร์ เจตสกี รถอะไรไม่รู้รถอะไรไม่รู้ รถจี๊ป อะไรอ่ะ Honda Civic Type R หรือเปล่ารถคอก็มีว่ะ รถเบนซ์ว่ะ Honda เอ้ยรถตำรวจโคตรเฟี้ยวทุกคน รถดอมว่ะ รถสวัสดก็มีครับรถเบนซ์ รถบัส เอาไปรถอะไร ไอ้รถส่งเต้าหู้ปะใช่ปะทุกคน ซูเปอร์ก็มีเชี่ยซูเปอร์โคตรสวยอ่ะเฮ้ยผมว่าผมต้องฟาร์มเงินมาละ รถเบนซ์ เทสลา อะไรอ่ะอิซูซุพ่อน้องออนิว เนี่ยแต่ผมอยากได้ซูเปอร์ อันนี้ฟอร์ดมัสแตงนี้เชฟโรเลตปะโลโก้เล็กๆออดี้ หรือว่าอะไรวะ อันนี้ RX-7 ฮอเฮลิคอปเตอร์อะไรมีหมดเลยครับพี่น้อง R34 ก็มีฮอตำรวจ อะไรวะเนี่ยเอ้ยไอ้เหี้ยอันนี้อะไรน่ะไฮไลท์เลยปะเนี่ยรถบรรทุก อันนี้ไม่มีอะไร นี่ BMW R35 อะไรอ่ะ BMW อ่ะ McLaren Ferrari ปะ ไม่รู้เหมือนกัน นี่เบนซ์ เฮ้ยไม่มีรถโคตรเยอะอ่ะมีเรือมีรถมีอะไรหมดLamborghini Aventador SVJ ปะ เครื่องบินก็มีครับ เอ้ยสุดนะสุดนะผมว่ารถเยอะมากอะ MTA เมืองเนี้ย นี่แล้วก็มีปืนให้เลือกหลายอย่างมาก ปืน sniper อันนี้ก็เป็น skin นะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นนะของเมืองนี้นะก็จะมี VIP สามารถลงรถส่วนตัวลง skin ส่วนตัว skin แก๊ง นี่ ไอพวก skin เนี้ยก็มีให้ใช้ฟรีนะ มีจ่าเฉยนะที่ผมใช้อ่ะผมโคตรชอบเลยไม่ปั่นชิบหายอ่ะ เนี่ย skin อันนั้นบ่าววีว่าเมื่อกี้ เชี่ยไม่โคตรเหมือนบ่าววีเนี่ย skin พวกเบียวนะก็จะมีไอโกคูมีตัวเชี่ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเดี๋ยว นี่ อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมลองกดดูนะ อ้าวเสียงอะไรวะ อ้าวเสียงอะไรอ่ะ เราก็มาดูโอ้ยมีบ้องมีหมามีเอ้ยจราจรอะไรวะเนี่ยเชี่ยไม่โคตรปั่นอ่ะ มีกระสุนปืนมียานี่ปืนกลหนักนะครับ ปืนกล มี sniper ด้วยนะ เดี๋ยวจัดอ่ะ ไหนเนี่ยผมขอลองดู ปืนในกระเป๋าดิว่ามันใช้ยังไง ใช่มันกดใช้ไงวะทุกคน เอ้ยอันนี้ผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ยประเทศเนี้ย มันกดใช้ไง กดลากเหรอหรือว่าไงวะ เอ้า ปืนกูหายอ๋อกดลากแม่งทิ้งเอ้ากูกดใช้ไงอะ เอ้า กดนี่เหรอ กดอะไรวะ กดกระสุนใส่เหรอ เอ้ยไม่ใช่ อ๋อกด double click ใช้ปืน เดี๋ยวขอลองยิงดิ อ๋อยิงได้นะ เอ้ากูตาย
ไอ้กูตายไฟกูตกไฟกูตก
ได้แค่นั้นนั่นแหละกูล่าแน่เดี๋ยวรอก่อนซื้อปืนแป๊บ เจอกันแค่นั้นนั่นแหละ ได้ดูกูซื้อสไนยิงแม่งด้วย เจอกูแค่นั้นนั่นแหละ เจอกันครับพี่น้องฝันดีครับน้อง มา ซื้อเสร็จแล้วได้เวลาว้าไป เอ้ยเมื่อกี้ผมวาร์ปตรงไหนอะทุกคนตรงนี้ปะจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ลองกดสุ่มๆไปดิ โอเคมาถึงแล้วใช่ปะวะ อ่ะ ปืนอะไรมาจากไหนวะนะ กูว่าไม่ใช่แหละ ไหนไหนไหนเอ้ย มาผิดที่ไปเนี่ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วตรงนี้ปะวะ เอ้าเอ้าเอ้า ตายอีกละ โอ้ตายวะอะไรวะเอ้ยแม่ง หรือว่าไปผิดที่วะ มาหนูซื้อปืนใหม่ก็ได้ มาซื้อเสร็จแล้ว ข้างบนปะวะเมื่อกี้ โอเค บอกเลยเจอแน่ครับพี่น้อง นะลองปืนกัน ผู้ชายอยู่นะ เฮ้ยยิงมาจากไหนวะ เฮ้ยเจอ เอ้ยวิ่งโคตรไวอ่ะเอ้ยโปรปะเนี่ย เอ้ยอะไรวะวิ่งยังไว วิ่งยิงไม่โดน อะไรอ่ะ โอ้แล้วกูตายโอ้ตายอีกแล้ว โอ้ยศึกนี้แค้นต้องชำระครับผมพี่น้อง ไม่ไหวละ ปืนกลแล้วกัน แม่งสู้ไม่ไหววะปืนสไนยิงไม่เป็น มาพร้อม เอ้ยข้างหน้าไม่คนมาข้างหน้าไม่คน อ้าวแตกโอ้ นิ่มๆครับพี่น้อง เอากูแตกแหละโอ้ย โอเคครับ พอแค่นี้ดีกว่า ไม่เล่นแล้ว โอ้สู้ไม่ไหวอะ ก็เข้ามาเล่นกันได้นะประเทศ โดเรมี อะไรวะโดเรมีอะไรสักอย่างนี่แหละ DORAMI IMPACT เป็น MTA เนี่ย map ก็สวยนะผมว่า เดี๋ยวผมพาไปรีวิวระบบรถ นี่นะครับ ผมมีเป็น Honda Wave นะ โคตรเฟี้ยวรถคันนี้ ดู เนี่ยตีลังกาได้ด้วย กด C ตีลังกานะครับ พาทัวร์รอบเมือง เมืองโคตรสวย อันนี้ผมลงวัดภาพสวยด้วยนะมันก็เลยสวย โอเคครับจบการรีวิวประเทศเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ